ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 24 กันยายน 2567 ครับ อย่าลืมครับเอกสารใช้ถอนเงินสด 10,000 บาทสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทกลุ่มแรกในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือคนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการประมาณ 2 ล้านกว่าคน และสำหรับคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรบนบัตรประชาชน และมีเลขลงท้ายด้วยหมายเลข0จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้นะครับ เอกสารที่ใช้ถอนเงินนะครับมีอะไรบ้าง ก็คือเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณนะครับ ถ้าคุณมี ATM ของบัญชีนั้นก็แค่ใช้ ATM ไปกดเงินที่ตู้ ATM แต่ถ้าคุณไม่มีบัตร ATM ของบัญชีนั้น คุณก็แค่นำสมุดบัญชีกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปที่ธนาคารเพื่อถอนเงินออกมาจากเคาน์เตอร์ธนาคารนั่นเองครับ นี่คือเอกสารที่ใช้รับเงินสดมีเท่านี้เมื่อเราไปถอนเงินทั่วไปนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งผู้พิการจะได้รับเงินเข้าบัญชีที่รับรายเดือน ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบนบัตรประชาชนรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่คุณผูกไว้นั่นเองครับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารเงินดิจิทัลข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกัน